นี่พี่การ์ตูนไปทำอะไรคะ เรามาดูค่ะ นี่ความน้ำหนักของโลกนะคะ เรามาดูน้ำหนักตารางเทียบน้ำหนักของโลกดวงจันทร์ดวงอังคารดาวพฤหัส อ้าวพี่การ์ตูนยกโลกอยู่ โอ้พี่การ์ตูนเก่งจังยกโลกไหว
ดวงจันทร์
ยกดวงจันทร์อ๋อดวงจันทร์เบา ดาวอังคาร
หนักกว่าดวงจันทร์นิดนึง
หนักกว่าดวงจันทร์นิดนึง อุ้ย ดาวพฤหัสหนักมาก ดาวพฤหัสหนักมาก อืม เพราะว่าดาวพฤหัสมันใหญ่กว่า โลก สองจุดห้า เท่า ใช่ไหม โอ้โห กัปตันยกไม่ไหวเลย โอ้ย กัปตันยกดาว โอ้ย โอ้โห ยกดาวพฤหัส โอ้ย ยกดาวพฤหัส
โอ้ย
ว้าย พี่การ์ตูนไปผสมสีแล้ว
กัปตันเขาก็
นี่คืออะไรลูกการ์ตูน การหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์แก๊ส ดาวเคราะห์แก๊ส ได้แก่ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ล้วนมีองค์ประกอบหลักเป็นธาตุเบาอย่างไฮโดรเจนและฮีเลียม การหมุนรอบตัวเองอย่างรวดเร็วของดาวเคราะห์เหล่านี้ ส่งผลให้เมฆในชั้นบรรยากาศและของไหลที่อยู่ในระดับลึกลงไปมีรูปการไหลและหมุนเวียนที่น่าสนใจ ตัวอย่างเช่น จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสคือพายุขนาดใหญ่ที่ถูกค้นพบเมื่อราว สามร้อยห้าสิบ ปีก่อน มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึงสามเท่า และยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน มีผลเป็นผลจากกระแสความปั่นป่วนของการไหลเช่นกัน อ๋อ การไหลของก๊าซ ของแก๊ส เขาก็จะมีตั้งอธิบายนิทรรศการต่างๆไว้ เราสามารถหาความสูงของภูเขาและความลึกของหลุมบนดวงจันทร์ได้อย่างไร นี่ อธิบายส่วนต่างๆไว้ค่ะ มีให้เด็กๆได้เล่นน้ำขึ้นน้ำลง
อืมนี่น้ำลง
หมุนนี่จำลองว่าเราอยู่ตรงส่วนไหนของโลก
นี่น้ำลงทุกคน
โลกหมุนไป มีสังเกตว่ามีดวงดาวขึ้นมา
นี่ เราอยู่ตรงนี้น้ำลง
แสดงว่ามีดวงดาวขึ้นมา
น้ำขึ้
นี่กลางวันกลางวันกลางวัน
น น้ำขึ้นอยู่ตรงนี้
กลางวัน
พวกแข็งแรงเลยไม่บ่นนะครับ
ก็จะให้มันหน่อย
เข้าหอดูดาวค่อยไปดับในห้อง
ข้างขึ้นข้างเรม ข้างขึ้นข้างเรม กัปตันหมุนช้าๆ กัปตัน
ติดหน้านะปากแตก
นี่ดวงอาทิตย์ตัวนี้ นี่ดวงอาทิตย์ส่องแสงอยู่ ดวงจันทร์ที่กัปตันจับ แล้วคือนี่คือโลก เดี๋ยวนี้เขาอธิบายอยู่นี่กัปตันอย่าหมุนหมุนหลุมนี่ นี่นี่เขาอธิบายอยู่เนี่ยค่ะนี่
ดวงอาทิตย์ส่องแสงมาไหมอ่ะ
นี่นี่
ไอ้สีเหลืองดวงอาทิตย์นะ
นี่นี่เวลาเราหมุนไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ นิวมูน แล้วดวงจันทร์ค่อยๆค่อยๆเนี่ย เห็นไหมเขาอธิบายอยู่กับตัว เป็นครึ่งหนึ่งเต็มดวง พอหันไปหาดวงอาทิตย์เห็นไหมดวงจันทร์จะครึ่งเต็มดวงจะมองไม่เห็น แล้วขึ้นไปก็ดวงจันทร์จะฟูมูนเต็มดวงเลยเพราะหาดวงอาทิตย์นี่เห็นไหมเขาเขียนว่าฟูมูน
ฟูมูน
แล้วก็ดวงจันทร์เป็นเสี้ยวหนึ่งตรงนี้
นี่ นี่คือโลก นี่เราอยู่ในนี้ ดวงจันทร์ดวงจันทร์
อืม
นี่ตอนนี้เป็นเวลากลางวันพระอาทิตย์ก็ส่องแสงมา
อืมโลกสว่างเลย
แล้วพอเวลากลางคืน ก็พระจันทร์ก็จะถ่ายก็พระมันก็จะมืด ไม่มีแสงดวงอาทิตย์
เออพระจันทร์ไม่ได้หมุนรอบโลกอะพระจันทร์เป็นแนวตั้งฉากเดียวกับโลกแบบนั้นน่ะหรอ
ไม่รู้
เราจะเห็นดวงจันทร์ได้ด้านเดียวอะไรแค่นั้น เนี่ย ถ้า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 นี้โลกแบบนี้ใช่ไหม
กัน กับการหยุดพักก็ต้องเหงื่อแตกหมดแล้ว
โลกมันหมุนหมุนปุ๊บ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 ดวงจันทร์ก็อยู่ด้านนี้
เอาเอาผสมกันกับตันนี่
ด้านนี้ด้านนี้เราก็จะเห็นดวงจันทร์แค่ด้านตรงเนี้ย
ลองเหลืองกับเขียวนี่เหลืองกับเขียวจะกลายเป็นสีอะไรรู้ไหม
ถูกไหมด้านนี้เราจะไม่เห็นดวงจันทร์
นี่ ดูนะ
เราจะเห็นดวงจันทร์แค่ด้านเดียวเลย
นี่ กัน
มันตั้งฉาก
ดวงจันทร์อยู่
เหลืองนี่
กับโลก
แค่นี้เพราะ
เหลืองกับแดงเป็นสีอะไร
ดวงอาทิตย์ส่องไปประเทศอื่น
สีเหลืองใช่ไหม เห็นไหมสีแดง
อืม
แล้วประเทศไทยเราก็ค่ำแล้ว
ผสมกับสีเขียวเป็นสีเหลือง ถ้าเขียวกับน้ำเงินล่ะเขียวเป็นสีฟ้าใช่ไหม
โลกมันหมุนแต่ว่าดวงจันทร์มันอยู่ด้านเนี้ยดวงจันทร์มันไม่หมุนเห็นไหม
เขียวกับน้ำเงินเป็นสีฟ้า
ที่จริงดวงจันทร์ไม่ได้มีแสงแต่เป็นแสงที่กระทบกับโลกมาสู่ดวงจันทร์
อ๋อโอเค